เรากำลังจะไปไหนนะ ทำไมเด็กยิ้มขนาดนี้นะ เอ๊ะ อุ้ยอุ้ย ชาขาเราถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะดีใจไหมคะ เมื่อกี้ชานั่งเครื่องมาเก่งมากเลย
เครื่องบิน
ถ้าเกิด โอ้ยจริงด้วยไปดูเครื่องบินกันถ้าเราจะบอกสวัสดีค่ะภาษาญี่ปุ่นต้องบอกว่าอะไรคะ
ตมาเตะ
ชิตโมเตะแปลว่ารอแป๊บหนึ่ง แล้วถ้าสวัสดีค่ะบอกว่าอะไรคะ
คนนี้จะว่า
บอกอะไร เก่งมากแล้วถ้าขอบคุณล่ะคะ
อะไรกันโต
เก่งมากแล้วถ้าบอกรอแป๊บหนึ่งล่ะคะ
เซตมาเตะ
โอเคเก่งที่สุดเลย
อุ้ย
ค่ะพร้อมเที่ยวไหมคะ
ผมเที่ยว
โอเคทักทายสวัสดีค่ะว่าอะไรภาษาญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะภาษาไทยด้วยน่ารักที่สุดแล้วถ้าภาษาญี่ปุ่นต้องบอกว่าอะไรคะ
คุณตัว
โอเค มองก่อน
วันนี้ชาถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ